เงินฉันหายไปไหนอีติงไอเสือ
ครับ
เงินฉันหายไปไหน
เออ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณผู้ชาย
ผมก็ไม่รู้นะครับ
ก็บ้านหลังเนี้ยมีฉันกับพวกแกเท่านั้น ถ้าแกสองคนไม่ได้เอาไปใครมันจะเอาไป
นี่คุณผู้ชายหาว่าเราสองคนเอาเงินคุณผู้ชายไปเหรอคะ
นั่นเลย นั่นน่ะสิครับพวกผมทำงานกันมาตั้งนานน่ะไม่เคยมีอะไรหายสักอย่างทำไมวันนี้ไม่เชื่อใจกันล่ะครับ
ถ้าคุณผู้ชายไม่ไว้ใจกันแบบเนี้ยงั้นฉันขอลาออก
ผมออกด้วย
พวกแกสองคนบอกไม่เห็นเงินฉันแล้วนี่มันอะไร
ก็มันเงินของพวกเราไงคะ
ไอ้พวกเลี้ยงไม่เชื่อง มันจะเป็นเงินของพวกแกได้ยังไง
ไม่นะคะ นี่มันเป็นเงินของพวกเรา มันเป็นเงินที่พวกเราควรจะได้
ใช่ครับ
ทำไมพวกแกถึงควรได้ ฉันไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องให้พวกแกเลย
ก็คุณผู้ชายใช้งานเราอย่างกับทาสไม่ว่าจะกินจะนอนหรือว่าจะเข้าห้องน้ำคุณผู้ชายเขาเรียกใช้เราเสมอ แม้แต่เวลาส่วนตัวเรายังไม่มีเลย
นางติง อีติง อีติง
โอ้ย มีอะไรอีกเนี่ย
เทน้ำมากินสิฉันหิว
อะไรนะคะ
น้ำไง เธอไม่รู้จักน้ำเหรอ
แล้วทำไมคุณผู้ชายไม่เทเองล่ะคะมันก็อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ถ้าฉันต้องเทเอง ฉันน่ะจะจ้างเธอมาหาสอนมันอะไรไม่มีสมอง
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องเวลานะครับ และยังมีเรื่องนิสัยเสียๆที่ชอบมองพวกเราเนี่ยไม่ต่างจากหมาอีก อืม เฮ้ย คุณผู้ชายครับ
ใครใช้ให้แกเอาจานนี้มาใส่ข้าวกิน จานเนี่ย มันไม่เหมาะสำหรับคนต่ำๆอย่างพวกแก
ก็แต่แต่ให้ผมใช้จานไหนอะครับจานมันก็มีอยู่แค่เนี้ย
นี่ไง
แต่นี่มันจานข้าวหมานะครับ
ก็ใช่ไง คนต่างๆจากพวกแกก็ไม่ต่างอะไรกับหมาโว้ย
อ้อ เรื่องเงินเดือนอีกล่ะ เรื่องนี้สำคัญสุดพอถึงเวลาจ่ายคุณผู้ชายก็หักโน่นหักนี่ จนเงินเดือนพวกเราเหลือแค่ไม่กี่ร้อย
ก็พวกแกเป็นคนรับใช้ฉัน ฉันใช้พวกแกก็ถูกแล้วไหม ถ้าไม่พอใจก็ออกไปสิ ไป
พวกเราออกแน่ แต่เราต้องออกไปพร้อมกับเงินก้อนนี้
ไม่ ถ้าจะไปก็ไปแต่ตัว ฉันไม่พวกแกหรอกปล่อยเดี๋ยวนี้นะเว้ย
คุณผู้ชายนั่นแหละที่ควรจะต้องไป
เอาเงินให้พวกเราครับแล้วพวกเราจะไปจากที่นี่
ไม่เว้ย
เอาเงินคืนพวกเขาไป
แม่แม่
คุณนาย
คุณนาย
ฉันยืนฟังแกอยู่นานแล้ว ทำไมแกเป็นคนแบบนี้
แม่ไม่เคยอยู่บ้าน แม่จะรู้ได้ยังไง ว่าผมน่ะเป็นอย่างที่พวกวันบอกไอ้พวกเนี้ย มันใส่อะไรผมนั่นแหละ
ก็เพราะว่าฉันรู้สันดานแกดีไง แกมันไอ้ลูกแห่งซวยไม่เอาไหน โตจนหัวจะงอกตามแม่แล้วยังทำตัวเป็นเด็กอยู่เลย
แม่
หยุดไม่ต้องพูด แกต้องฟังฉันพูดคนเดียวเท่านั้น แกเนี่ยนะ ฉันส่งเงินให้เท่าไหร่แกก็หาจนหมด ไม่ไม่ ไปเอาเงินจากพี่แกให้นางติ่งกับไอ้เสือไป
ค่ะ
ไป
นี่เอาเงินนี่มาให้ฉัน
ไม่
ไอ้มัน
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
พวกเธอสองคนน่ะเอาเงินนั้นไปนะ หรือถ้าอยากจะออกไปหางานทำใหม่ก็ออกไปเถอะ หรือถ้าพวกเธอไม่รู้จะไปที่ไหนก็ไปทำงานที่บ้านฉันเถอะ
แม่อะ
ขอบคุณนะคะคุณนาย
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ถ้างั้น พวกเราสองคนขอไปทำงานที่บ้านคุณนายนะคะ
ครับผมด้วยนะ
อืมอืมพวกเธอสองคนอ่ะก็รีบไปเก็บของเถอะเดี๋ยวนั่งรถไปด้วยกัน
ค่ะ
ไอ้มันเมื่อไหร่แกจะเป็นพวกเป็นคนสักทีฮะ
นั่นน่ะสิ ฉันน่ะไม่เข้าใจจริงๆ เมื่อไหร่พี่จะเลิกทำตัวแบบนี้ โตสักทีเถอะ
ฉันเองก็เหนื่อยที่จะต้องมาดูแลแกแล้วนะต่อไปเนี้ยแกก็ดูแลตัวเองก็แล้วกัน ฉันจะไม่ส่งเงินให้แกอีกแล้วค่าน้ำค่าไฟอ่ะแกก็หาจ่ายเอาเอง แกอยากมีคนรับใช้อ่ะแกก็หาเงินจ้างเอาเองฉันน่ะไม่สนใจแกอีกแล้ว
โอ้แม่
ดีแม่ นี่ ฉันเลยอยากเห็นพี่ม่อนนะทำงานหาเงินจริงๆ เห็นวันๆไม่ทำอะไรสักอย่าง
ไม่ไม่
ส่วนบ้านเนี้ยฉันก็ยกให้แกอยู่ฟรีๆก็แล้วกัน ถ้าฉันรู้ว่าแกเอารถเอาบ้านเอาของไปขายแม้แต่ชิ้นเดียวนะ ฉันจะไล่แกออกจากบ้านนี้แน่ แล้วแกก็อย่าหวังมรดกจากฉันเลยแม้แต่บาทเดียว
แม่แม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ผมจะอยู่ยังไงล่ะถ้าไม่มีเงินน่ะอย่างน้อยขอสักเดือนละสองหมื่นนะนะนะ
โหนี่ ไม่มีเงินก็ไปหางานทำสิ ไม่ใช่มาแบมือขอแม่แบบนี้
ไม่ต้องยุ่ง
น้องแกมันพูดถูกแล้วไม่มีเงินก็ออกไปหางานทำ เงินที่ไหนมันจะลอยมาหาแก
งั้นผมขอไปอยู่บ้านแม่ด้วยนะผมไม่เอาละบ้านหลังเนี้ย
ไม่ แกเป็นคนบอกเองนี่ว่าอยากอยู่คนเดียวแกก็อยู่ไปสิ
แต่ตอนเนี้ยผมไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วให้ผมไปอยู่กับแม่ด้วยนะ
ไม่ต้อง ฉันไม่อยากรับภาระอย่างแกเข้ามาอยู่ในบ้านถ้าแกไม่รู้จักยืนหยัดด้วยตัวเองอะ วันหนึ่งฉันตายไปอะแกจะอยู่ได้ยังไง
ก็ไม่อยู่กับแม่มาไงแม่
อืม ไม่อ่ะ ฉันไม่มานั่งเลี้ยงดูพี่หรอกนะ
งั้นไม่เห็นยากเลยสมบัติแม่ไง ก็เอามาให้ผมเยอะๆสิผมก็อยู่ได้แล้ว
เฮ้ยสมองแกเนี่ยมันไม่ได้มีความคิดดีๆหลงเหลืออยู่เลยหรือไง ไม่รู้แหละยังไงอ่ะฉันก็ไม่ช่วยเหลืออะไรแกอีกแล้ว ก่อนที่ฉันจะไปอ่ะขอโทษติ่งกับเสือเขาซะ ฉันบอกให้ขอโทษไง
โอ๊ย ขอโทษ
พูดให้มันดีๆ
ฉันขอโทษ
ทีนี้ก็กลับกันได้แล้วล่ะ
แม่ แล้วกับข้าวที่เอามาล่ะ จะให้ไอพี่ม่อนมันไหมเนี่ย
ไม่ให้เอากลับเลยปล่อยให้มันหากินเอง
อยู่คนเดียวอ่ะ ก็ลำบากหน่อยนะ
แล้วฉันอยู่ยังไงวะเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย